สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาโต้ลมหนาวที่นายายนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดี เจอกันอีกแล้วกับช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนลนะคะ พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันนะคะ เพราะว่าสถานที่เฮาอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนที่จะไปมุกดาหารนะคะ พี่น้อง <coughs> นะคะ ลมหนาวกำลังมาเด้พี่น้อง แก้วสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่นายายนะคะ เห็นไหม นายายคาเฟ่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ซุ้มนั่งพี่น้อง นี่ซุ้มนั่ง นี่ก็เป็นแม่นานานนะคะ กำลังตอบออเดอร์อยู่พี่น้อง ผู้หนึ่งอัน เพราะว่าแก้วไลฟ์สดเนาะ ก็เลยให้เพิ่นตอบออเดอร์ โทรศัพท์ใส่คนละเครื่อง อันนี้ก็สิเป็นทางมาเด้พี่น้อง พวกแก้วก็สินั่งกันอยู่นี่นะคะ สี่สาวโสด ใช่แล้วค่ะ นะคะ พี่น้อง เฮากะมานั่งจักคราวหนึ่งแล้วก็สิพากันกลับพี่น้อง ดูบรรยากาศแน่ บรรยากาศดีค่ะ ไปเที่ยวไหนเนาะกันน้องแก้ว มาที่เลิงนี่แหละค่ะ อยู่ที่เลิงนกทานะคะ เป็นร้าน เขาเอิ้นร้านคาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่แบบว่ามีพวกชากาแฟ ขนมปังปิ้ง แล้วก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้อง มีครบอยู่ที่นี่นะคะพี่น้อง สอง บรรยากาศดีมาก ใช่ค่ะ บรรยากาศดี ลมคือจั่งแบบว่า พี่น้องเข้าใจคำว่า ลมเกี่ยวข้าวดองสิเนาะพี่น้อง ลมเกี่ยวข้าว พัดฮวงข้าววีวีสิเนาะ อู้ย บรรยากาศแบบดีนะคะ <coughs> บรรยากาศแบบดี
บอกได้เลยนะคะ เพิ่มหวาน เพิ่มเค็ม เพิ่มหวาน เพิ่มนัวนะคะ สามารถเพิ่มได้
น้องแก้วน่ารัก ขยันเก่งๆ ขอบคุณค่ะ
อันนี้อุ้ยแบบว่า สวยอ่ะ ตอนที่น้องเอมไปฝึกงาน น้องเอมเฮ็ดบ่เป็นนี่แบบนี้
อุ้ย วิญญาณ
อ๋อ มันเป็น
บ่แม่น แม่ แม่
สตรีมนมแล้วเราก็ต้องแบบว่า
อย่าคิดมากนะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนมีจุดบกพร่องกันทุกคนนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะ แต่เราก็ทำเต็มที่นะคะ ทุกคนมันมีจุดบกพร่องเบิดเลยพี่น้อง
ดูคร่าวๆนะ แต่ว่าคือบ่ได้ศึกษาอย่างเต็มที่เนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องแก้วเด้อ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ
สอนเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าเราไม่ได้ลองทำ มันก็เลยว่ามันก็เลยไม่ได้แบบทำเป็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือน้องเอ็มทำเป็นอยู่ เพราะว่าเคยไปฝึกงานอยู่ร้าน
นานาสวย
เครื่องดื่มแห่งหนึ่งนะคะ
สวยแต่เนาะเพิ่นโสด เอา
รออีกอาหารมานะคะ
นานาสวยเลยสวยเนาะเพิ่นโสดเลยเอา ดีแล้วลูก แม่นค่ะ แม่แก้วก็ทักมาบอก เพิ่นก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เออ อย่าไปอย่างนี้เด้อลูก เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดนะคะ แม่ก็เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นย้านแก้วคิดมากนะคะ ฝากติดตามช่องแม่ปูเปียวสรว นนะเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อยู่กับบอสไปนานๆนะสาวๆที่เน็มกันเนาะ
ฝากช่องด้วยนะคะช่องใหม่น้องปูเปี้ยวนะคะ
สวัสดีพี่เมย์ด้วยนะคะ
ไปดูพี่น้องเลย
สวัสดีพี่เมย์จาก
ถ่ายงาน
ดีแล้วน้อง
เยอรมัน
เอมี่สาว
แก้วทำถูกต้องมีหยังก็คุยกับบอสแม่ค่ะแก้วคุยกับเพิ่นตลอดทั้งสองคนเลยค่ะเฮาจะบ่ปล่อยให้เรื่องมันแบบว่า
นางฟังมัน
ปล่อยปละละเลยเนาะพี่น้องเราก็เห็นความสำคัญของทุกคนนะ
อันไหนวะอันนี้ของ
สู้ๆ
คะ
ฉันแน่นอนเลย
เด้อจ้าน้องแก้วเป็นคนเก่ง
ของแม่อะไรของแม่มอคค่าเหรอ
ภาษาลาวบ่นั่น
สู้ๆน้องแก้วแมน
ตัวไหนมอคค่า
คุณเอาอะไร
<laughs> คนลาวให้อ่านให้ฟังพี่น้องแก้วก็ได้เรียนอยู่เด้ตอนอยู่
ของหนู ลาเต้
ลาเต้ไหนผิดกว่า
มหาลัยปีหนึ่ง
ลาเต้อ่อนกว่า
มาหนึ่งสอง
ได้เรียนมหาลัยปีหนึ่งเรียนภาษาลาวเขียนเป็นพร้อม
นี่นะคะพี่น้องก็คือหน้าตาของเครื่องดื่มของเรานะคะก็คือเครื่องดื่มมา
ตอนนี้โสดเด้อค่ะ
เอา
หอดแล้วนะคะ
คือสิโปรโมตคักแท้
แถลง
ของพี่แก้วเป็นอะไรนะพี่แก้วเป็นชาเขียว
ข่าวยังซีว่าแถลง
มัทฉะ
เหรอ
มา
ค่
มัทฉะ
ชา
ะ
นี้ใช่ไหมของพี่แก้ว
ใช่ แบบสวยเนาะ
อันนี้นะคะของพี่แก้วนะคะสีสันสวยงามเป็น two-tone นะคะเครื่องดื่มแบบ
ใช่
two-tone อยากสั่งอะไรสั่งเลยเพราะวันนี้เอมี่เป็นเจนะคะทุกคน
นะคะ อะซอ
วันนี้น้องเอ็มเป็นเจนะคะมีเคล็ดลับจะมาบอกเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ ว่าน้องเอ็มเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
สวยแล้วสวยมากๆงามขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะนานาด้วยขอบคุณนะคะ
เหลียวเดียว เดี๋ยวทายแบบว่าแบบยิง กะแล้ว
โสดกี่มื้อน้องนานาว่าซั่น <laughs> พี่วิไลพรมันชื่อพี่เมย์บ่ชื่อเล่นเพิ่น
ฮะ
พี่วิไลพรเพิ่นว่าโสดจักมื้อเนาะว่าซั่น
โสดจากมือเหรออันนี้แล้วแต่เนาะคันถามีคนมาจีบใหม่กับคันถาตกลงปลงใจแม่นก็น้อมรับเนาะเปิดใจเนาะ
กะน้อม กะรับ เปิดใจแล้วนะบ่ปิดไว้
แม่นเปิดไอ้โสดปุ๊บเปิดใจปั๊บ
แก้วบ่โสดว่าซั่นอ๋อย สู้ๆเด้อลูกแก้วชีวิตคนมันบ่สมบูรณ์ดอกแบบดอกลูกแก้วเก่งอยู่แล้วแม่นค่ะก็ดีเด้พี่น้องเขาเจ้ามาติชมเฮาก็คือว่าเขาเป็นห่วงเนาะก็เป็นห่วงในจุดๆนั้นสิเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็นับคำติชมมาเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงผลักดันให้เฮาสู้ต่อไปนะคะ อย่างน้อย เฮาก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่ามีผู้ติดตามมีคนเป็นห่วงใช่ไหมพี่น้องแก้วบ่ได้เครียดเด้แม่นแก้วก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนเนาะพี่น้องแก้วก็สิแบบว่านำทุกคำติชมมาปรับเปลี่ยนให้แบบว่าให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ชอบบ้านแพรวพราวทุกคนรักกันดีมากช่วยเหลือกันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะช่วยเหลือกันแล้วก็ช่วยพากันอ้วนไปเลยค่ะไม่พากันลดหุ่นจักเถื่อค่ะ บ้านแพรวพราวช่วยเหลือกันดีค่ะชวนกันกินนั่นกินนี่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าชวนกันลดหุ่นจักเถื่อ ขอบคุณนะคะเด็กเสิร์ฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้ากูสินางสูงแถมแมงหัวขาดด้วยนะ นี่นะคะนี่ก็เป็นชาเขียวมัทฉะนะคะพี่น้องแกมากิน อร่อยชาเขียวมัทฉะ
อันนี้ก็มีเครื่องดื่มสองเครื่อง
บอลทั้งสองผ่านการดราม่ามาเยอะเพิ่นถึงเข้าใจรับมือแม่นค่ะเพิ่นก็บอกทุกคน
มาอีกแล้วนะคะล็อตสองนะคะ คือบริวารเดี๋ยวพี่น้องนะที่จะมากินนะคะ
เพิ่ นก็บอกทุกคนว่า
ว้าวมากเลย
เพิ่นอันนี้เพิ่นก็มาติชมเฮาก็ปรับเปลี่ยนเฮาอย่าไปซีเรียสพี่น้องเนาะ
ว้าวมากเลยเดี๋ยวให้ถ่ายก่อนนะ
แล้วก็น้อมรับคำติชมนะพี่น้องเนาะ
ของผู้ใดน่ะ คือทำ
แม่นจ้าแม่มานิสัยแก้วขอบคุณนะคะ
สวยมากค่ะนี่เป็นต้นอะไรคะ
เดี๋ยวแกคนเข้ากันก่อน
อันนี้คือ
กินเขาบอก
เราต้องคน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 เข้ากันก่อนนะคะ
ไปกินเขาหรือเปล่า
เราถึงจะกินได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็น two-tone นะพี่น้องเนาะ
ไม่นานนะคะไม่นานกินสองนะว่าแบบ เป็นบอสบายนะคะพี่น้องมันก็แบบว่ารักษาเสียงนะคะ ประมาณนี้นะคะ
มื้อนี้ดีขึ้นแล้วอู้แต่ยาตัวเทียนให้แก้วซื้อมาให้นะแก้วแบบดีโลด
ฟ้าทะลายโจรนะบ่
แบบ แบบว่าที่เป็นแบบไอ้
อืม
คอแบบว่ามันเหนียวเหนียวแบบที่แบบว่าเขามี
อร่อย นี่จะคนเข้ากันแล้ว
ของเซเว่นบอก
เสมหะอะ
ถึงจะอวบแต่
เฮ้
ของเซเว่นบอกกองสี่เหลี่ยมนะบอก
หน้า สวยทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
แม่นเขามีเสมหะแห้งเลยแบบแห้งแบบ
เพราะว่าเรามีนาริตะ
เรานะคะ
ผู้ใดที่ว่าเป็น
แบรนด์นะคะพี่น้อง
หวัดลงคอหรือว่าเป็นแบบหวัดนะ
<laughs> แก้วนี่ใส่แบบโคเซนเลยนาริตะแบรนด์ทั้งครีม
เอามากินนี่ รับรองเลย
นะคะ
ทั้งครีมทั้งหมาก
แน่นอน
ทั้ง
ลองกินเด้อพี่น้องเด้อ
สบู่
อีหลีจริงๆฟ้าทลายโจร
ทำมาตอนนี้ก็รออาหารอีกนะคะแบบฉ่ำสวยงามมากของกินแบบฉ่ำ
ของกินอยู่ข้างหลังบ่ทายพี่
เนี่ย สุดแล้ว
บ่ทายให้พี่น้องบ่ดอกยามพี่น้องหิวนำ
รออาหารเด้อพี่น้องเด้อ
แบบว่ากำลังดีมันบ่เย็นมันบ่ร้อน
เอาอีกบ่
เอาอีกนิดนึง
นี่นะคะ
เฮ้ยน้ำตกเหรอ มีน้ำตกด้วยนะคะ
เออเจ้านายจะเฮ็ดเป็นน้ำตก
โน
อะไร
อ่ะ หนึ่งสอง action
อุ๊ยสวัสดี
มาแล้วนะคะอีกหนึ่งเมนูนะคะหลังจากที่พาไปเบิงวิธีการหารายได้นะคะ
161คนนะคะพี่น้อง
ใครที่อยากเล่นนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ไปตามที่น้องเอ็มบอกได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูที่2นะคะ อันนี้เป็นใครเป็นคนสั่งนะแม่
แม่ค่ะ
ขนมปังปิ้งแม่นาเป็นคนสั่งนะคะน้องเอ็มก็สิลอง
น่ารักทุกคนวงนี้ขอบคุณค่ะ
ชิมของแม่นาดูนะคะ
FC ก็น่ารักน่ารัก
แต่ว่ากินข้าวมาแล้วนะคะแต่ว่าก็จะอยากชิมอีกเพราะอย่าง
รอติดตามรอให้กำลังใจเราตลอดไม่ขาดสายเลยพี่น้องอุ่นใจอยู่เด้
มันอยากพี่น้องเขาอยากเขาก็ต้องกิน พอเวลาเราตายไปเราก็จะไม่ได้กินเนาะแม่เนาะถ้าเรามีชีวิตอยู่เราอยากกินอะไรเราก็อยากกินเราก็ต้องกินเลยแต่ว่าใดๆก็คือเราต้องคำนึงถึงความพอประมาณเนาะเป็นบอพี่น้องค่ะ
อุ่นใจที่แบบว่า FC หนาแน่นนะคะ ใช่ค่ะ พี่ด้าก็ใช้อยู่ค่ะทั้งมาร์คทั้งแป้งเลยใช่ค่ะ ใช้ดีจริงๆ
คือจังการเล่นเกมหรือว่าการอาหารายได้ผ่านเว็บออนไลน์นี่แหละที่น้องเอ็มแนะนำไปนะคะก็คืออยากให้ทุกคนนะคะผู้ใดที่มีเงินเหลือใช้จริงๆก็จังไปซื้อจังไปเล่นนะคะเกมออนไลน์ทุกอย่างนะคะถ้าเราเล่นยังมีสติ
อีน้องแก้วนาริตะใช้ดีทุกตัวรอกันแดดอยู่เด้อ กันแดดน่าจะแบบน่าจะจัดโปรแถมอยู่นะคะ รอติดตามนะคะว่า
เราเล่นได้ก็คือโลกนะคะเวลาเล่นแล้วเขาทุ่มไปเรื่อยๆนะคะนั่นคือไม่ใช่นะคะเพราะเขาต้องเล่นแบบมีสติ
เราจะ จัดโปรแถมกันแดดตอนไหนนะคะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้บอสอันพยาบาลเพิ่นก็
มีสลึงคืนมันจบให้ครบบาทอย่าให้อาจจะสองได้ไป
งานหลายเนาะเพิ่นก็เดินสายไปงานบักไกลเลย
หิวแล้วพี่น้อง
ตอนนี้เริ่มก็อยู่กาญจนบุรีพุ่น
มาชิมกันเลยค่ะเป็นแต่แซ่บครับ เอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนยปิ้งเอ้ยปังปิ้ง
ข นมปังปิ้งเนยนะคะยั่วๆจ้ามันต้องมาฟังเสียงใกล้เนาะ
แม่อสมเพิ่นกินอยู่พุ่นพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
กินแล้วเต้นได้
กินแล้วของเขากินแล้วผีสิง
กินแล้วของเขา
กินแล้วอารมณ์ดีเลยนะคะ
กินแล้วอารมณ์ดีครับเพราะเป็นอาหารแบบของหวาน
เพราะอย่างเพราะว่าเขาเป็นคนอ้วนเพราะเวลาเป็นคนอ้วนเวลาเห็นของกินเราจะแบบ
เป็นความสุขของเรา
อย่างเงี้ย
ความสุขของเรา
แต่ว่าใดๆก็คือ จะลดความอ้วนแหละนะคะว่า นัดกันกับน้องยีนแฟนพี่ตาลแล้วว่าจะไปวิ่งด้วยกันเราจะไปวิ่งด้วยกันเราจะผอม
รีวิวพูดคล่องแคล่วคุณแม่อสม มืออาชีพพี่น้องคุณแม่อสมแล้วมืออาชีพ บ่สันเราเป็นแมวสมอได้เลยคันบอกบ่คล่อง
เฮ้เฮ้
เขาเจ้าบ้านรีวิวของน้องแม่อสมอว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่ามืออาชีพคันเราบ่มืออาชีพเราเป็นอสมอบ่ได้เด้พี่น้อง
เอา ทักทายแฟนคลับก่อนค่ะแฟนบ่ขับก็มาบ่ฮอด
เออ นี่เดี๋ยวจะเป็นแฟนในมือนี่ล่ะ
เออเป็นแฟนนี่แฟนคลับรถแห่
เพราะว่าฉันขับมา
สวัสดีค่ะ
เอาเสียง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 
เอาบอก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกับแม่อสมนะคะ
เออนี่ถูกต้อง อันนี้ลูกบ้านนี่ลูก
แม่ลูกบ้านอันนี้แม่กลุ่มแม่บ้าน
<laughs>
อันนี้กลุ่มทอผ้า
เออ
กลุ่มทอผ้าอันนี้เป็นลูกบ้านกลุ่มจัดจำหน่าย
แมน แมนค่ะ
ผลิตภัณฑ์โอท็อป
ใช่ค่ะ ส่งหมูออกต่างประเทศ
เอาไปเอามาก็จะเป็นแบบว่า
เป็น
เป็นบ้าเบิร์ดบ้านนะคะ
เดี๋ยวว่าเอาไปว่าเขาจะมาเป็นเบื่อเบื่ออะไรเลยตอนนี้ อ๋อยบ่กินถ้ากินยำ
ชิม
มันอร่อยอยู่นะแม่
ชิม
มันอร่อยอยู่
เออชิมชิมชิม
แต่ว่าใดๆคือเมนูอาหารคือเยอะจริง
มองก็แบบพี่น้อง
น่ากินหลายน่ากินแซ่บอีหลีน่ากินแซ่บนะคะ
ไม่ได้อยากเลยเด้เห็นบ่ซอยกันดีขึ้นอย่างนี้บ้านหลังนี้
นมร้อนแบบ
ซอยให้กันอ้วน
เขาไปจ้าไม่เอาสมอ
สวัสดีค่ะ
อาศัยหมูพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
อาศัยหมู
อาสาเมา
เอา
อาสาเมาว่า อาสากสิบอกอาสาเมาเดี๋ยวจังไหนเนาะสู ใครว่ากิน
เออ
นี่
เอามาสิยกเอง
ยายเป็นเห็นผมอ่ะยายเป็นย่องผมสวยนะ
กันจนเมาเนาะสู
เอาบัตรบ๊อบบัตรบ๊อบ
ยายเป็นย่องยายเป็นย่องผมสวย
บัตรบ๊อบ
ยายเป็นย่องผมสวยก็เลยแบบว่า
เราโฆษณาซันซิลเข้าเหรอ
อ่ะ ไอ้บัตรบ๊อบ
ก็เลยแบบว่าโยกผมให้เบิ่งนะคะสวัสดีทุกคนนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ
เมื่อยมาเห็นหน้าเจ้ามีเปรี้ยว เขาเจ้าก็เลยสิหัวขวนเฮา
เอาโจ๊ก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 
พี่น้อง
มีแต่ผู้พี่
กับปูเก่งบ่ค่ะ
ล่าสุดแล้วหน้ากันสิคือกันเบิดทุกคนล่ะ ไหลหากันเบิดล่ะ
ฉันหน่อยก็จะแก้วนิดนึง
ใครอยู่ยังมีนิดนึง แม่อสมเอ็มสวยมากว่าซั่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะเมื่อนั้นอันเจ้าผู้อันเมื่อเจ้าได้เบิ่งคลิปอันหนูหรอบ่ค่ะพี่น้องค่ะคลิปกินย่างใส่กับจูตับนั่น
คลิปง่วนะบ่
ก็ตั้งว่าอันคลิปย่างใส่จูตับมันละว้ายฉันห้องเสียว่าสั่นคีไรคีล่วง
ว้า ว คอยได้พาไปฉีดยาพี่น้องตื่นเช้าประมาณ8 โมงนี่ล่ะอันเห็นได้แพ้วทางมาว่าพาเอมมี่ไปหาหมอแน่ว่าซั่น
มันสิตายแล้วแต่มันคือมันแดกเรา
เออ มันสิตายมันอาศัยเมาหลายๆอ่ะนะพี่น้องมันสิตายบัดนี้คนเลยพาไปฉีดยาแต่เช้าๆพุ่น
เอามือนั้นคือจะบอกเลยว่าบ่ไหวอีหลีก็เลยทักไปหาเออแพ้วมีไผว่างบ่จ้าให้พาหนูไปโรงพยาบาลแน่หนูอาหารเป็นพิษทั้งขี้ทั้งหาก
อยากเห็นน้องๆจีบน้ำชาจะตลกบ่ว่าซั่น
อุ้ย
<laughs> พี่น้องอย่าเห็นเถอะ
ยาด้วยค่ะน้ำชายังอยู่ในรถ
มัน สิเห็นถาดแท้ของหมู่ข่อย
มันสิแฮงสิหนักกว่านี้คันเมาแฮงสิแบบเอ้ย
แต่อีหยังเป็นหยังมุนอำหับ
แฮงสิบ่ได้สะบัดจังแค่นี้
เจ็บสวงวะ
สิบ่โดดลงปลาเขาบ่นะคะ
คือกันทั้งสามคนเลยว่าซั่นอิหยังคือกันพี่น้องหน้าบ่หน้าหยังคือกันแม่นบ่ถูกต้องนะคะโอ้ย
รู้สึกว่าใส่เสื้อตัวนี้แฮงแบบ มันทำให้เราแบบไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าตอนผอมก็ใส่สวยอยู่
มันเห็นมันหัดไง ไม่ถ้าเราเป็นหุ่นแบบนี้เราต้องแบบว่าโชว์มีส่วนที่แบบโชว์เล็กๆน้อยๆ
อืม ไม่เป็นไรนะคะ แบบหุ่นแบบนี้ก็คือแบบน่ากินอยู่
โซหุ่น อบอวบนะคะ แบบหน้าขยำบุบ
บ่แม่นน่ากินแบบบ่แม่นน่ากินแบบ18บวกเด้
มันบอกว่าถืออะ
น่าเอาไปทำอาหารแบบหน้าแบบเอาไปทุบหัวแล้วก็แบบ ซอยใส่ผัดกะเพรา
กูว่าอยากว่าอยาก
มันคือรู้สึกว่าอะไรก็หวานไปหมดน่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรก็แบบไปหมดหรือว่าช่วงนี้มีความรักหรือเปล่า
เนาะ
ไม่ไม่ไม่มีความสุขเกินไปหรือเปล่า
เอาเซลมีความสุขมีเงินเนี่ยเราจะมีความสุขนะอีหลียิ้มได้แย้มได้กันย้อนมีเงินเนี่ย
เออ
อิหลีเก่งๆโลด
จริงๆนะถ้าแบบว่าถ้ามีเงินจะแบบว่ามีความสุข
มาอิหลีเก่งๆโลด
ว่ามีหัวกระซังมันได้พี่น้องคอย
น่ารัก
ถูกต้อง
นะ
สวัสดี FC จากไต้หวัน
ถ้ามีเงินน่ะ
มีเงินแล้วเรา
สวัสดีค่
ผัวก็ต้องมี
ไปล้อแบบกับเพื่อนแล้วแบบนี้อ่ะ
ะ
เออ
กินอาหารอร่อยๆแบบว่าแบบเมาท์มอย
ถ้าผมมีเงินถ้าผมมีผัวนะมันเศร้าถ้ามี
มันมีความสุขอีหลี
มัน
เงินผมมีผัวก็ได้
บอก ไม่มีเงินแล้วเราก็ไม่กล้าไปเข้ากลุ่มสังคมเพื่อนเพราะว่า คือจังแบบไปอาศัยแบบว่าไปตู้นั่นสินะ
อืม
แมนพูดตรงๆเหมือนกัน ถ้ามีเงินก็มีความสุข
น่าเก่งใจเนาะ
เก่งใจ
ถ้าเรามีเงินเราก็แบบแฟร์ๆกันไปเลยแล้วกันเขาก็สามารถไปหามันนี่ได้เนี่ยสินะพี่น้อง
นั่นหรอ
อสมอแปลว่าแอนเอมมี่สวยมากว่าซั่น
ว้า สิบออมบอ
<laughs>
เอมอ้วนมาก
เอา
<laughs>
นี่แหละพี่น้องความบ้าของอันวงแพรวพราวนะคะ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นจังซี่เบิดทุกคนโหลดจีพี่น้องไม่ไผลืนไผจักคนนะคะ
เก้าแล้ว
มีบอดี้เลี้ยงดีเลยบ่ <laughs> อีหยังนี่นะ
เหลือแค่ อีก 1 นาทีกว่า
น้องเอมนะคะ เคล็ดลับการหารายได้นะคะ ก็คือน้องเอมซื้อหวยจากเว็บ
เดี๋ยวคนหน้าบานๆมาซัน
Snow 45นะคะก็คือเว็บนี้นะคะ
ผอมลงไหมคะน้องแก้วหัว
เขาขายหวยไทย 2 ตัวจ่ายบนล่างสูงสุดตัวละ
น้ำหนักเจ้าขึ้นจักโลว่ะ 3 โล
จ่ายบนล่างสูงสุด100 บาทได้พี่น้องคะ 3 ตัวจ่ายสูงสุด800
ก็เสียเนาะ
บาทนะคะ
นี่
และนอกจากนี้ยังมีเหรียญสำหรับคนขายนะพี่น้องมือใหม่นะคะ
ป่านี่ ป่าดัน
เจ้าชง
ได้รับค่าคอมมิชชั่น
ชงชงอย่างเดียว
ตัวละ 2ตัว100
สวัสดีทุกคนนะคะ
ได้ค่าคอมมิชชั่นร้อยละ29 บาท ส่วน3 ตัวนะคะได้
ตอนนี้เขากำลังถ่า
ส่วนลดร้อยละ10 บาทมีหวยเลยและนอกจากนี้ยังมีฟุตบอลหวยกัมพูชาหวยเวียดนาม
ยำอยู่นะคะ เอาก็สิกินข้าวกินแน่ไทยไม่นะเจ้าน่ะจะสินอนอยู่หมดเลี้ยงเลย
พร้อมทั้ง มีเกมอะไรอีกมากมายเลยค่ะพี่น้องค่ะ
บอละเราไม่กินกาแฟ
สามารถ add ไปเล่นกันเลยนะคะ
มันมีคาเฟอีนหมดด้วยน่ะนะ
ที่
เออคาเฟอีนทั้งสองเลย
หลายก็กาแฟอีก
หลายคนกาแฟอีก
ชาเขียวนี่แห้งคาเฟอีนหลาย
เว็บ Snow 45นะคะ
เนาะ
จริงๆ
กาแฟอิน
ทำให้
กินแล้วแฟนชอบหาคำตอบให้ตัวคุณ
ด้วยตัวคุณเอง
แมนบอ
อันนั้นกาแฟเช็คอินห้าขวดสู
เอา เขาคืออะไรหากันเบิด
น้องเอ็มซื้อหวยจากเว็บ
กินแล้ว เอิ้นดาวก็ได้ เดี๋ยวกินกันจิบกาแฟมันจะมีต้นไม้เด้
เสียงไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินกาแฟอีหยังนั่น
กาแฟดาว เอิ้นดาวก็ได้
เฮ้ยหนู
อหย่างติดคอ
เอาเงินมา เอาเงินมา
ฮะ ยัง
ผ่าตัดเส้นเสียงรู้สึกว่าจะเป็นมะเร็งเลยเด้นั่น
กินกาแฟไงวะ
เออ
ตอนเช้ากันจะกินกาแฟเสียงมันจะเป็นที่คนตื่นตอนเช้ามาเราพี่น้องกับตื่นตอนเช้าแล้วนี่เป็นบรรยากาศ
มันบ่แม่นละมันบ่แม่นละมันกลมเสียงเป็นมะเร็งแล้วนั่น
กาแฟดาวเอิ้นดาวก็ได้
เป็นโสดกันไปนานๆสบายตัวดีทำอะไร
กาแฟดาวเอิ้นดาวก็ได้
แมนค่ะ
อ่ะ
อันเด็กก็
เป็นโสดและเป็นโสดกันไปนานๆแหละทำตัวอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
แมนค่ะ
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งเป็น
ถูกต้องนะคะ
เป็นผู้หญิงที่ผ่านหัวใจผ่านหัวใจผ่านหัวใจ
ผู้หญิงไม่ผ่านหัวใจผ่านหัวใจผ่านหัวใจ
ผู้เคยโดนผัวเก่าทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ
เราทำร้ายเราทำร้ายเราทำร้ายเรามีหัวใจ
จนมีคน
เฮ้ เฮ้ โยโยโย
ทิ้งไอ้เธอทิ้งไอ้เธอเดี๋ยว
ไอ้สอนบอลนี่นะสอนบอลนี่นะเป็นผู้หญิงที่ผ่านหัวใจ
เรื่องออกมาวันนี้
โอ้
แค่กิน
ส่วนมั่นใจว่าสุกินกาแฟหรือกินเหล้า
กาแฟ
ก็กินซ่า
ขนาดกาแฟนั่นนี้
กินกาแฟแบบ
มากินชามันเนี่ย
เมากาแฟมาก
ให้นาริตะใหญ่จังหน่อย
มันเขาผสมอะไร
อ่านบ่ทัน
อ่านบ่ทัน
บุกล้าเลี่ยงเลยค่ะน้องนายตากับย่านเป็นคือกัน
ให้นาริตะใหญ่จังหน่อยสิจอยลูก
อีหลี อยากเป็นบ้า
น้ำแดงแมน เปียวเป็นคนตลก
ตลกนะพี่น้องตลกเนี่ย
เขาขาย
บ่แม่น แล้วเสียเสียนพี่น้องแล้วเสียเสียนแล้วบ่ได้ตลก
สวยเขาไม่ได้ขายขำ
อาบรืออาบรืออาบรือเปียจะรู้ เปิดช่อง
บ่อย่างก่อนที่จะมากกว่าดีไหม
ฮะ
ที่ก็ดี
เออ
อาจจะกระเดยจะกระเดย
ยามเมาน่ะเว้าดีดี
จิกะดี แกลองเพลงอยู่เหรอจิกะดี
เบิ่งเพิ่นหัวว่าซั่น
ชาชาชาจิกะดี
พระเจ้าหัว ทราบพี่บาทหรือพี่น้อง
อ๋อ
สวัสดีทุกคนค่ะ FC จากอิตาลีขอบคุณค่ะ
มาแล้วพี่น้อง
วันที่ 6นะคะ
สวัสดีนะคะ
วันที่6พบเจอกันกับเพชรตกตาบันเทิงศิลป์นะคะ พี่น้องรอติดตามชมที่ช่องทางไลฟ์สดของน้องแมนธีรยุทธ์แมันบ่
เมียนนะ บางที่อาจจะเปลี่ยนเป็นสาวนานาพาซิ่ง
อ๋อ คิดถึงทุกๆคนจ้าคิดถึงค่
เบอร์คนกับซีลอง
คิดถึงค่ะ
ะ ประธานได้กินอยู่พี่น้องตอนนี้ แต่มองทาง
<laughs>
พอได้หัวพี่น้องเอ้ย
สถานการณ์จะผ่านไปพอบอกกับใจ
เขาอย่าไปซีเรียสกับชีวิตแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
สโล 45
อยู่ไหนกันจ้าสาวๆอยู่แล้วนอกทาค่ะอยู่ที่นายายคาเฟ่นะคะ
ชอบบอกสกิป
ทางออกไปมุกดาหารนะคะที่เลิงเก่า
กำลังดูสคริปต์อยู่ว่าต้องพูดอะไรบ้าง
อยู่นายายคาเฟ่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่แบบว่ามีครบ
บรรยากาศจะเป็นเย็นๆนุ่มๆหนาวๆไม่ต้อง วันนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลงนะวันนี้
อากาศเปลี่ยนนะเมื่อวาน
แห่งสิว่าสิได้ไปฮอดมุกบ่ได้ไปซ้ำ
อีหลี
พี่น้องเดี๋ยวสิท้ายได้กินให้เบิ่งน่ากินตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วนะคะ
My God มันเลิศ มันเลิศมากครับพี่น้องค่ะ
นี่ สิไปกินแล้วบัดนี้ไม่เยเปียวแล้วสิกินเบิดก่อนแก้ว
โทรศัพท์อยากเด้งวะ เป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์ทำไมอยากเด้งอยากเอ่ยไม่
นี่นะ
อ้าว
เข้าใจ
คะ
สัวเด็กน้อยนี่เขาคือไทยอยู่นี่วะ
เข้ามาตั้งวานแล้วข่อยมาข่อยแล้วมาตั้งวานนี่
ผู้ใด
พวกอีจิ๋ว อันนี้จะเป็นตำกุ้งโซสอันนี้ก็จะเป็น ยำทะเล อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นหมูยออุ๊ยพี่น้องอยากน้ำบอ
คือท้องแบบเจ็บท้องวะ มาแล้วค่ะ ตำกุ้งสดยำทะเล
นี่น้องเอมี่นะคะอยากมีคนอยากเห็นหน้าเอมี่
ยำวุ้นเส้นนะคะแบบอุ๊ยฉ่ำมากค่ะ
ภาคเดียว
อันนี้แม่นา
แบบฉ่ำมากค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
กำลังแบบอันนั้นอยู่เดี๋ยวนี้
แม่เปรี้ยว มีแต่ยูทูบเบอร์พี่น้องทายต่ำกันมันนึงถือๆอยู่
ตำกันมันพี่เหนื่อยจังวะ แซ่บไม่ต้องของกินเป็นแซ่บเลยพี่น้องแบบว่าเราก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะนานที่ออกจากนอกบ้านนะคะ
นี่นะคะ น้องพูดไม่ค่อยชัดเจาะลิ้นเหรอคะมาจัน <laughs> ไม่ใช่เบียว
ฮะ อย่างนะ
น้องพูดไม่ค่อยชัดเจาะลิ้นเหรอคะมาจัน
ไม่ได้เจาะค่ะ
แล้วเป็นคนบอกว่าท้องแล้วลิ้นไก่สัน
คอยว่าแบบนี้แหละพี่น้อง นี่นะคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวแก้วขอตัวไปกินก่อนนะพี่น้อง หมูจะมากินยำไม่ได้กินหมูได้พี่น้องเมื่อนี้กินยำนะคะ
นะคะ
อาหารทะเลนี่มันจะเป็นคอเลสเตอรอล
ไปแล้วนะคะบอกกันไปหลายนานนะพี่น้องนะเดี๋ยวแก้วขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันหมูนะคะหมูเขาพร้อมแล้วนะคะพี่น้องบ๊ายบ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะ
าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ย
ฝากติดตามทีมงานของพวกเราด้วยนะคะรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะความบ้ามีทุกคนนะคะพี่น้องนะคะ
แม่ก็เยอะมาอีกแม่
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวแก้วตาพาแซบ
ทางที่แก้วนั่งตรงนั้น
ชาแนลด้วยนะคะอย่าลืมนะคะที่สำคัญห้ามกดข้ามโฆษณาเลยพี่น้องเด้อโอเคนะคะเดี๋ยวแก้วจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะโอเคนะคะบ๊ายบาย
ได้อีก เดี๋ยว จด โอเคมา